วันนี้วันพระ ท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจ รับพร อุทิศส่วนกุศล แก่บุพการีชนของเราพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อนุโมทนาบุญที่ทุกท่านได้สร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบต่างๆที่ตนถนัด ไม่จำกัดรูปแบบขอเพียงแค่ทำอะไรก็ตามทีที่ให้จิตของเราได้ปล่อยวางความรู้สึกว่ามีตัวตนลดความยึดมั่นถือมั่นอนุโมทนาบุญ